รวยจังวะ
สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมวันนี้เราจะพามาตกปลากันนะฮะ ด้วยความว่าล็อกดาวน์อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยต้องมานั่งตกปลากินเองฮะเพราะว่าพูดตรงรัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยหรอกถ้าอยากจะได้ความช่วยเหลือต้องไปแข่งแย่งชิงดีกันเราเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันก็ไม่ใช่สไตล์เราใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาตกปลาเนี่ยแหละเจ้าพระยาที่คุ้นเคยของเรา ก็เหยื่อวันนี้ก็จะมีเป็นลูกปลา แล้วก็จะมีเป็น หนอนนกแล้วก็เป็นขนมปังนะวันนี้จะลงเบ็ด
9พี่
วันนี้เราจะลงเบ็ด ทั้งหมด9คันนะครับแต่ว่าก็จะแบ่งไปว่า แต่ละคันใช้อะไรบ้างก็จะเป็นหนอนนกประมาณ2คันแล้วก็จะมีขนมปังก็ 3-4 คันนะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นลูกปลาเราจะกระจายความเสี่ยงไป ถ้าตกปลา อันนี้ไม่ได้ก็ใช้อย่างอื่นไปแล้วกันก็เอาปลาตัวอื่นไปวันนี้ก็ น้องโอ๊ตก็อยู่กับเราอีกแล้ว น้อง <laughs> โอ๊ตคนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้อนภาพไปให้ดูก่อนเมื่อวานเราไปซื้อลูกปลามา เดี๋ยวผมย้อนภาพก่อน ในที่สุดเราก็เจอแล้วฮะไอ ร้านปลาเหยื่อฮะเดินมาทั้งตลาดหาไม่เจอเลย
อันนี้ปลาอะไร
คือก็เข้าใจแหละว่า หลายร้านอ่ะเขาก็ปิดกัน แต่ว่าก็โอเคหายากหน่อย งั้นเดี๋ยวดูกัน ในที่สุดเราก็ได้ปลาเหยื่อแล้วฮะก็เป็นปลายี่สก เป็นปลายี่สกกับปลาจีนตัวละบาท ก็ซื้อมา200แต่ว่าเราแยกเลี้ยงไว้10ตัว <laughs> ก็ <laughs> เท่ากับว่าเรา ลงทุนไป190 บาท แล้วเรามาดูว่าพรุ่งนี้ เราจะได้ ปลาสักกี่ตัวจะคุ้มทุนไหม แล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับผม จากภาพที่ผมย้อนไปเมื่อวาน ด้วยความที่เราอาจจะใจบุญนิดนึงซื้อมาทั้งหมดแล้วคิดว่า เดี๋ยวเราจะแยกตกบางส่วนแล้วก็บางส่วนเดี๋ยวเราจะปล่อยเราก็แกะถุงแล้วเราก็ปล่อยแล้วเราก็ไม่ได้เอาออกซิเจนใส่สรุปเช้ามาตายห่ากันหมด แล้ววันนี้ <laughs> เราก็เลยไปซื้อมาใหม่แต่ว่าวันนี้จะลดปริมาณจากเมื่อวานไปวันนี้ลองซื้อหนอนนกตัวใหญ่มาด้วยเผื่อจะได้ปลาไซส์อื่นอาจจะได้แบบปลาดุกอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวเรามา ทำอุปกรณ์เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ วันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครึ้มนะวันนี้
วันนี้ครึ้มๆนะ วันนี้ถือว่าบรรยากาศดีแดดมันก็จะไม่แรงเท่าไหร่ส่วนคุณภาพน้ำนี่เราไม่แน่ใจว่าคุณภาพน้ำดีแค่ไหนแต่ว่า ไม่มีผักตบชวาก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าบางทีผักตบชวามันก็เกี่ยวเอ็นเกี่ยวอะไรเราไปเนอะ มีใครอยากจะฝากถึงลุงที่ทำงานอยู่ตรงนู้นไหม ไอ้ยอดทองนั้นอะถ้าใครอยากจะฝากถึงลุงในนั้นก็ลองคอมเมนต์มาว่าจะฝากอะไรให้แก โอเคไปเดี๋ยวผมเซตกล้องก่อน
ไม่ไกลหรอก นั่งยาวๆตกปากกาอยู่
ขี้เกียจเดินดู นี่ครับเราซื้อหนอนนกมาขีดละ30 บาทนะฮะอันนี้เป็นหนอนนกไซส์ใหญ่นะครับก็ได้เยอะมากถ้าเกิดเราจะลงทุนซื้อเหยื่อสดในการตกปลาผมว่าก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่น่าลงทุนเพราะว่ามันโอเคมันอยู่ได้นานแหละแล้วก็ คือซื้อครั้งหนึ่งอ่ะมันเกี่ยวได้หลายรอบก็เราก็เกี่ยวครั้งละตัวก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนเราจะลองดูว่าไอ้หนอนนกเนี่ยมันจะมีปลากินไหม เอาจริงนะครับถ้าเราตกริมตลิ่งอ่ะไม่ต้องออกไปไกลมากนะไกลมากน้ำมันแรง โอเคครับตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวเราดูแนวโน้มก่อนว่าเราจะเอายังไงเบ็ดมันวางทิ้งไว้ได้แหละแต่ว่าเรื่องกล้องกับเรื่องของอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีการ move on นะฮะเดี๋ยวผมย้ายกล้องก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อนผมได้มุมดีละผมได้มุมที่มันดีกว่าเดิมละนี่ดูนะครับทุกคนเราลงทุนกันขนาดไหนนี่เดี๋ยวผมจะต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ไปดูมุมกล้องข้างบนนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพเห็นไหมผมอ่ะลงทุนขนาดไหนกด sub ยังกดไลค์ยัง อย่าลืมนะกด sub ให้ผมด้วยนะโอเค เดี๋ยวให้น้องโอถือนี่ก่อน เห็นไหมลงทุนไหมเนี่ยถึงกับต้องปีนต้นไม้กันเลย เป็นไงทุกคนโหนกันเป็นลิงเลยผม ตอนนี้เหยื่อที่ผมใส่ลงไปตอนนี้ยังเงียบอยู่นะฮะยังมีการกัดเบาๆยังไม่อมนะฮะตอนนี้3 โมงแล้วเดี๋ยวเรามีเวลาอีกประมาณอีก3 ชั่วโมงประมาณ6 โมงกว่าๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันเนี้ยที่เราตกไปอ่ะเราจะได้สักกี่ตัวเดี๋ยว
เอากินเหรอ
ปลาดุกเว้ย
ใหญ่ป่ะ
ใส่ยากใส่ยาก
ยกได้ป่ะล่ะ ได้ดิ เอาให้ชัวร์นะ ซ้ายหรือขวา ปล่อยข้างนอกเลย โอ้ย
โชว์ผลงานสักหนึ่งตัวก่อน เอะอะเลย รวยยังวะ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย อีกตัวหนึ่งมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
ปลาดุกอีกแล้ว
เออไอ้ตัวหนอนเนี่ย
นี่เราเซียนปลาดุกเนี่ย
เออ
นี่ดุกขาวเลยเนี่ย
เออ จัดมาจัดมา
เราขึ้นได้ป่าวะ
ได้ดิ ให้มันดิ้นเหรอเลย
เฮ้ยขาด
ไม่เป็นไรเราไม่กินอยู่แล้วตัวนั้นน่ะ
ครับผมมาเราโชว์ผลงานก่อนเดี๋ยวอันนี้ เป็นปลาดุกนี่ปลาดุกไทยย่างอ่ะใส่หลักส้มตำอ่ะ อันนี้เป็นจากเหยื่อหนอนนกนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้มันติดอีกตัวหนึ่งด้วยความที่สายหน้ามันเล็กไปนิดนึงแล้วทีนี้ไอ้ตรงสายหน้าขาดเพราะว่าปลาดุกตัวค่อนข้างใหญ่ แต่ว่ามันเป็นปลาดุกมันน่าจะเป็นดุกเผือกนะ เพราะว่าตัวมันแบบขาวจั๊วเลยก็เลยแบบถ้า เอาขึ้นมาก็คงจะตอนนั้นก็คงจะปล่อยแหละเพราะว่ายังไม่ใจกล้าพอที่จะกินปลาดุกเผือก โชว์ผลงานก่อน นี่หนอนนกเราทำคะแนนไป1 แต้มนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอีกว่าเราจะได้อะไรส่วนมากก็คงจะเป็นปลาดุกแหละ นี่ครับทุกคนเป็นไงกับ เหยื่อหนอนนกของผม อันนี้ผลงานตัวที่2โดยน้องไนท์นะฮะ โดยอันนี้โดยน้องไนท์นะครับ
น้องไนท์เน็ตไอดอล
น้องไนท์ อันนี้ตัวที่2แล้วสำหรับหนอนนกลงทุนขีดหนึ่ง30 บาทได้มา 40-50 ตัวสำหรับไอ้เจ้าหนอนนกนะ บอกให้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงวัดเบ็ดก่อน อยู่ไหม
เอาขึ้นยังไงวะพี่ ได้ถึงไซส์พี่ถ่ายคลิปไปด้วย
ไม่ไอคลิป ต่อไอ้นี่ไว้ต้นไม้ไปอยู่
เออ ไปดิไอ้หนู เล่นกับพี่ก่อนมา พี่โอ๊ตได้อีกหนึ่งไซส์พี่
อันนี้คืออะไร
เหยื่อนอนพี่
นี่ครับผม อันนี้ ผลงานตัวที่3ของเราด้วยเจ้าหนอนนก เห็นไหมนี่ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่กว่าแขนผมอีกอะ ดูดิ ยาวมากครับ ส่งงานตัวที่3สำหรับ เหยื่อหนอนนกครับผม อันนี้ตัวค่อนข้างใหญ่นะใหญ่มากเลย เดี๋ยวผมไปปลดเบ็ดก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่าเราจะได้ปลาอะไรอีกคือตอนนี้5 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเรายังมีเวลาเหลืออยู่ โอเคครับทุกคนอันนี้ขอส่งงานตัวที่4แต่ว่าอันนี้เป็นเหยื่อลูกปลานะฮะ ก็ ปลาดุกก็กินแม่งทุกอย่างอ่ะผมว่า ไอปลาดุกมันเป็น alien species อยู่แล้วครับกินทุกอย่างนี่ก็เป็นเหยื่อลูกปลาแต่ว่าอันนี้เป็นแต้มแรกนะของลูกปลาแต่ว่าตอนเนี้ย เวลาเราก็เหลือน้อยเต็มทีละ เหลืออีกไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเวลาที่เหลือเนี่ยยังจะได้อีกไหมแต่ว่าประเด็นคือลูกปลาที่เราเอามาตกอ่ะเราอยากได้ปลากายเหลือเวลาอีกไม่ถึงชั่วโมง มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากายหรือเปล่า หรือว่าเราจะเหมาปลาดุกอย่างเดียว โอเคครับนี่ กบกินเหรอ ครับผมนี่เราส่งงานตัวที่ 5 จากเหยื่อหนอนนกนะฮะแต่ว่า เป็นตัวที่ 4 ของหนอนนกแต่ว่าเป็นตัวที่ 5 ของวันนี้ ไปเราไปดูต่อ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ยังไงผมขอปิดเทปไปก่อนเพราะว่านี่ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยว มันเป็นช่วงเคอร์ฟิวอ่ะเดี๋ยวผม ใช่เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไม่ทันเดี๋ยวมีประเด็นกับเจ้าที่อีกเดี๋ยวยังไงถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาตกปลาให้ดูใหม่แล้วก็สิ่งที่จะขอฝากไว้วันนี้ก็คือวันนี้เราไม่มีงานเราหารายได้ไม่ได้จริงๆอ่ะลองมาตกปลาดูเอาจริงๆอ่ะอยู่บ้านเฉยๆอ่ะคิดอะไรไม่ออกหรอกมันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณลองมาตกปลาแล้วลองเอาปลาจากแม่น้ำเนี่ยไปทำอาหารนะคุณอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นอาชีพในอนาคตของคุณก็ได้ก็ลองดูฮะอย่างที่ผมบอกวันนี้กับการลงทุนในการตกปลานะฮะแต่ว่าผมขอใช้คำว่าลงทุนกับเหยื่อตกปลาดีกว่าเพราะว่าบางทีคันเบ็ดกับรอกเนี่ยราคามันก็มีแล้วแต่เราจะเล่นแล้วแต่เราชอบแล้วแต่แบรนด์ที่เราจะใช้แต่ว่าเอาจริงๆก็แค่เอ็นกับตัวเบ็ดอ่ะมันก็ตกได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเจอกันคลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนจะได้ปลาอะไรอีกแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะทำงานยากหน่อยมันไปไหนไม่ได้แหละแล้วเวลามันจำกัดต้องรีบเข้าบ้านรีบอะไรไปเรื่อยเปื่อยโอเคครับผมแล้วเจอกันนะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบายเฮ้ย